ทางการเมืองรัฐบาลจะอยู่ได้นานแค่ไหนจะยุบสภาเมื่อไหร่หรือว่าอยู่ครบเทอม อนาคตของพลเอกประยุทธ์สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
ถ้าย้อนไป ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับคือวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหาร
ครับ
ทำการยึดอำนาจ เพื่อเอารัฐาธิปัตย์เข้ามา
แปดปีพอดีนะเนี่ย
แปดปีพอดีพอดี
ปัจจุบันของพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องบอกว่าเก้าอี้เนี่ยไม่มั่นคง
ถือโอกาสครบรอบ แปด ปีของการรัฐประหารด้วยนะครับเพราะวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วเหรอ
ยี่สิบสอง พฤษภาคมถ้าย้อนไป ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับคือวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหาร
ครับ
ทำการยึดอำนาจ เพื่อเอารัฐาธิปัตย์เข้ามา
ตอนนั้นใจจดใจจ่อกับการประชุมอยู่ที่สโมสรกองทัพบกครับ
อ่า
ส่วนผมเนี่ยนั่งอยู่ที่เนชั่นนี้แหละ
อ่า
พร้อมๆมีพี่ๆของทหารมานั่งเฝ้าด้วย
อืม อ๋อแสดงว่าปลอดภัยนะครับ
แปดปีพอดีนะเนี่ย
แปดปีพอดีพอดีนายกเขาเป็นหัวหน้าและหัวหน้าคสช.ก่อน
ครับ
แต่ว่าเป็นคนถืออำนาจรัฐเขาเรียกว่ารัฐาธิปัตย์ที่สั่งการได้
ครับ
แม้ว่าจะเป็นนายกในวันที่ ยี่สิบสี่สิงหาคมก็ตามนะครับ
ครับ
พอพูดถึงอดีตของพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องนับตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาถึงยี่สิบสาม
ถูกต้อง
มีนาหลังการรัฐประหารหรือว่าอดีตของพลเอกประยุทธ์นั้น ในฐานะหัวหน้าคสชเนี่ยและนายกรัฐมนตรีค่อนข้างที่จะรวมศูนย์เบ็ดเสร็จนะ
โอ้อำนาจ
แน่นอน
ใช้กฎหมายอะไรใช้กฎหมาย
โอ้
มสี่สี่
เพียบเลยมสี่โอ้เพียบ
ม มสองเด้งครับแก้ปัญหาทุกเรื่องย้ายข้าราชการเป็นว่าเล่น
มสี่สี่
ปราบปรามกับเรื่องของการทุจริตเอาเข้าไปตรวจสอบ
มสี่สี่ ไร้ความขัดแย้งในคอรมอจริงป่ะ
ไม่มีตอนแรกๆ
หลังวันที่ยี่สิบสอง
ครับ
จนไปถึงยี่สิบสี่สิงหานะฮะตอนนั้นเนี่ยยังใช้อำนาจในฐานะหัวหน้าคคสชเลยใช้คำสั่งหัวหน้าคณะ
อืม หัวหน้าคสช หัวหน้าคณะ
อ๋อแล้วขัดแย้งกับทีมเศรษฐกิจแบบคุณชายอุ๋ยนี่ใช่ความขัดแย้งเปล่า
รัฐประหาร ตอนหลัง
ตอนหลังตอนหลังมีครม.หลังวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมแล้ว
คุณ คุณจำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยในตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมีสองสถานะครับ ใช้สถานะหนึ่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
สองและหัวหน้าคณะรัฐประหารอ่า
มันมีซ้อนกันไง
ซ้อน
เออ
ซ้อนกันแต่ว่าคนที่อยู่ในเหนืออำนาจของของหัวหน้าคณะและก็ประธานที่ประชุมครม.คือ
คือ
ตัวพลเอกประยุทธ์
ตัวพลเอกประยุทธ์
คำถามตอนนั้นอดีตตอนนั้นรากเหง้าของรัฐประหารมันเกิดมาจากอะไร
ครับ
และถึงวันนี้รากเหง้าตรงนั้นได้จัดการบ้างหรือยังผ่านมาแปดปีนี่เป็นคำถามถึงวันนี้
อืม
ต้องยอมรับกัน
ลืมไปแล้ว
ด้วยใจเป็นธรรมก่อนนะ
เออ
ว่าผลจากการเล่นการเมืองที่สุดโต่ง
ของ
ของนักการเมือง
ตอนนั้นตอนนั้น
และการเมืองบนท้องถนน
ตอนนั้น
ทำให้เส้นด้ายผุๆของระบบประชาธิปไตยขาดผึงไป
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่รับผิดชอบต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งบรรดานักเลือกตั้ง ทั้งบรรดานัก นักเคลื่อนไหวทางการเมืองและประชาชน
และทำไมเวลาวันนี้พอสำรวจโพลถึงวันนี้ ปีห้าเจ็ดรัฐประหารเป็นไงบ้างทำไมตอนนั้น
บริบริบทมันต่างกัน
ใช่ไหม
บริบทมันต่างกันถ้าสำรวจปีห้าเจ็ดจะได้ผลอีกอย่างนึง
ตอนนั้นคนเชียร์นะ
แต่พอสำรวจแปดปีให้หลังเนี่ย
เออ
มันจะได้ผลอีกอย่างเพราะอะไรรู้ไหม ความล้มเหลวของการรัฐประหารที่ข้ออ้างหลายอย่างเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ได้ทำไอ้ข้ออ้างที่จะบอกปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้ง
อืม
ที่หนึ่งสองปฏิรูปตำรวจปฏิรูประบบราชการ
ครับ
วันนี้เป็นยังไง
ผมว่ามาถามคนนี้พี่ช้างพี่โอมาถามท่านนี้เลยว่าพอเจอท่านอดีตนายกอนันต์นักข่าวต้องถามเรื่องของรัฐประหาร
อืม
ลองไปฟังเลยครับ
คำถามที่ผมถามตัวเอง ว่าทุกครั้งที่มีหลังจากรัฐประหารนะเมืองไทยดีขึ้นหรือเปล่าถามแค่นั้น หรือเมืองไทยได้แก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุของรัฐประหาร
อ๋อ
ชัดไหม
อืม
คำถามที่ผมถามตัวเองทุกครั้งหลังการเกิดรัฐประหารประเทศไทยดีขึ้นหรือเปล่าถามแค่นั้น
อืม
หรือเมืองไทยได้แก้ปัญหาที่เป็นต้นเหตุของการรัฐประหารหรือเปล่าคำตอบ
เรายังไม่ได้แก้ไขปัญหาที่เป็นต้นตอ
ครับ
ของการรัฐประหารครับ
เหตุผลที่ตอนแถลงวันที่ยี่สิบสองพฤษภานะเหตุผล
สิบเหตุผล สิบเหตุผล
ดูนะ
แรกมีความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองอย่างรุนแรง
อันนี้จริงอันนี้จริง
จนถึงระดับครอบครัวคนไทยเกิดความ
เออนี่จริง
ตอนนี้ตอนนี้แก้ไขหรือยังคำตอบยัง
แตกแยก ยัง
เอากากบาทไปก่อน
ต่อมา
การใช้อำนาจการปกครองแบบเดิมไม่สามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและการกระทำผิดของกลุ่มต่างๆได้
ตอนนี้ยังใช้อำนาจการปกครองแบบเดิมต่อมา
ไอ้ข้อนี้ แนวทางการเลือกตั้งในรูปแบบเดิมมีการต่อต้านอย่างกว้างขวางอาจเกิดปัญหาความวุ่นวายไม่จบสิ้น
อ่า
อ่าอันนั้นคือ
แนวทางการเลือกตั้งที่มีการแก้ไขอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งใหม่ในประเทศนี้อืม
คืออันนี้อันนี้ให้ความเป็นธรรมนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ถูกต้อง
อันนี้ถูกต้อง
ช่วยเลยช่วยเลย
ครับ
การชุมนุมในการเมืองส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนทำให้แตกความสามัคคีอันนี้จริงนะตอนนั้นนะ
อันนั้นจริง
ตอนนั้นจริงแต่ตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็มีการชุมนุม
จริง มีชุมนุม
ถูก
และแตกแยกไหม
ก็แตกแยก
แตก
อ่า
แล้ว
แล้วก็
นี่นี่แตกเป็นวัยด้วยนะ
ครับ
เจเนเรชั่นนะ
เป็นเจเนเรชันนะ
อืม
และมันลามไปสูงกว่าที่ใครจะคาดคิด
ครับ
มาข้อห้าพี่โอเหตุผลสำคัญ
อ่ะ ว่า ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
ตอนนั้น
และตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ไม่มีใบเสร็จแต่มี
หลาย
และหนักหน่วงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า
นี่ พี่โอ ไร้ร่องรอยแต่รู้
ต่อมามีปัญหาคือการบังคับใช้กฎหมายบังคับใช้ไม่ได้ทุกกลุ่ม
เออเออ
เกิดความหวาดระแวงเกลียดชังกันในหมู่ประชาชนใช้ความรุนแรง
แปลว่าการบังคับใช้กฎหมายไม่เท่าเทียม
ตอนนั้นมาตอนนั้น
ตอนนั้นและตอนนี้การบังคับใช้กฎหมายเท่าเทียมไหม
ไม่ต่อมามีการล่วงละเมิดสถาบันตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งทางลับและเปิดเผยปัจจุบันมีไหม
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
มี
ปัจจุบันนี้เต็มไปหมดด้วย
มากกว่าด้วย
อ่ะก็ต่อไป
ต่อมาเกิด
การปลุกระดมมวลชนโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
ต่อมามีการจัดตั้งและใช้กองกำลังติดอาวุธนั่นคือหมู่บ้านเสื้อแดงตอนนั้น
ก็สุดท้าย ตอนนี้ ตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่มีนะ
ก็ตอนนี้ไอ้ตรงนี้โชคดีไป
ไอ้นี้ไอ้นี้เคลียร์ไป
เขาพอรัฐบาลเสร็จเนี่ยเขาเก็บอาวุธหมดเลย
ไม่ใช่
ก็ก็ดูนะดูดูไปดูดูมามีสองสามข้อเท่านั้นที่ทำได้ตรงนั้นเนี่ยยังเหมือนเดิมโดยเฉพาะรากเหง้านะ
อืม
ในการเป็นต้นเหตุในการ ก่อรัฐประหารเนี่ยยังคงอยู่เต็มๆ
ครับ แต่หัวใจเมื่อกี้ที่พี่ช้างพี่โอพูดถึงการปฏิรูปตอนนั้นคนอยากหวังเรื่องการปฏิรูป
ถูก
หลังจากข้ามบริหารเนี่ยท่านนายกประกาศเรื่องการปฏิรูป
ใช่
และในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีครั้งแรก
ฮะ
ที่มีหมวดว่าด้วยการปฏิรูปแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยการปฏิรูปไม่ค่อยเคลื่อนนะไม่ค่อยเคลื่อนเราพูดถึงสาเหตุต้นเหตุแล้วฟังคนนี้กว่าคนที่มีส่วนร่วมเมื่อแปดปีที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับการรัฐประหารครับ
ปฏิรูป ไม่เกิด อ่า ครับ
เมื่อเจ็ดปีก่อนนั้นทุกท่านคงจำได้ว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับคนไทย ไม่มีความสุข บ้านเมืองไม่สงบเดินหน้าต่อไปไม่ไม่ได้สถานการณ์เหล่านั้นที่ผมกล่าวถึงนั้น เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามา นั้นเมื่อผมตัดสินใจจะเข้ามาแล้วผมก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อเรามีคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ผมเข้าใจดีนะครับว่าเราต้องแลกกับการถูกกล่าวหาว่าประเทศเราไม่เป็นประชาธิปไตย
เป็นยังไงต้นตอคือเดินต่อไปไม่ได้
เดินต่อไปไม่ได้
ถ้าไม่รัฐประหารตอนนั้นเดินไม่ได้
บริบทต่างกันแสดงว่าท่านก็คำนึงว่าพฤษภานะคือวันรัฐประหาร
ครับ
ครับ
อืม
พอครบรอบเรื่องของรัฐประหารเรื่องของพฤษภาธมิฬแน่นอนครับจะมีการเสวนาต่างๆในวงเสวนานั้นมีท่านหนึ่งแล้ว
อืม
ท่านนี้ฮะ มาดามเดียเนี่ยฮะ
อ่า
คุณวทัญญาบุญนาคสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐย้อนกลับไปที่รัฐเผด็จการหรือรัฐประหาร
รัฐประหาร
อ่า
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสรุปเห็นตรงกันคือมาจากก็ข้ออ้างความชอบธรรมของระบบการเมือง ที่มีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน
นี่จริง
อ่า
ถ้าอยากให้ขจัดระบบรัฐประหารไปคงต้องลุกขึ้นมาแล้วลงมือทำ ก่อนจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยหลุดจากอุดมการณ์ต่อต้านทางการเมืองเพื่อ ขจัดการหาความชอบธรรมในขบวนรัฐประหาร
จุดยืนนะนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยรับไม่ได้การรัฐประหารแต่ต้องบอกว่าอย่าว่าแต่เขาหมายถึงว่านักการเมืองทั่วไปเนี่ยไม่ชอบรัฐประหารแต่นักการเมืองนั่นแหละสร้างเงื่อนไขในการ
อืม
เออ
รัฐประหาร
ไอ้นี้น่าสนใจไอ้นั่นคือเรื่อง
นี่ไงนี่แหละคือผลพวงพอหลังจากไม่ทำ
ครับ
ในสิ่งที่มันเป็นปัญหา
ครับ
มันก็วกกลับมาที่เป็นปัญหาในปัจจุบันและสะท้อนกลับมาที่การดำรงตำแหน่งในปัจจุบัน
อืม
ของหัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
อ่า
ปัจจุบันของพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องบอกว่าเก้าอี้เนี่ยไม่มั่นคง
เพราะว่าเก้าอี้ของนายกที่อยู่ในระบบเลือกตั้งต้องอาศัยเสียง
อ่า
ในสภา
ต่อเนื่องเลยกุมเสียงสสด้วยตัวเองไม่ได้
ไม่ได้
เพราะตอนนี้อยู่ที่พี่ใหญ่
ปรากฏการณ์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้ว
ที่บอยคอตเหรอ
รัฐมนตรีที่ร่วมกับคณะรัฐมนตรีบอยคอตไม่ร่วมสังฆกรรมในการประชุม
และที่ผ่านมาคือนายกไม่ทำอะไรเลย
เนี่ยนายกทำอะไร
เป็นเรื่องปกติคนฝ่ายเดียวกันเองมาเป็นศัตรูทางการเมือง
นี่ไง
โอ้โห
คนที่เคยเป็นแฟนคลับนะครับปัจจุบันเนี่ยมีหลายคนบอกว่าไม่เอาแล้ว
ในความหมายก็คือคนที่เคยใช้เพื่อคุมเสียงสสนั่นแหละมาสอยเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ตอนนี้สองร้อยห้าสิบสวเริ่มเสียงแตกแล้ว ตั้งแต่แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยสามปอเนี่ยปึ๊กมาก
ครับ
ตั้งแต่รัฐประหารหรือว่าเลือกตั้งตอนปีหกสองก็ปึ๊กมาตลอดแต่ถึงวันนี้ไม่กลมเกลียวไม่ปึ๊กละ
ไม่กลมเกลียวเพราะสาเหตุเดียวที่ผมบอกมาตลอดนะฮะ
คือ
เงินตรานารีและอำนาจ
อนาคตต้องดูตรงนี้ว่ากำลังเผชิญวิบากกรรมอะไรอยู่บ้างหลังจากนี้และจะบอกอนาคตของลุงตู่ได้เป็นอย่างดี
อืม ครับ
วิบากกรรมเรื่องเศรษฐกิจแน่นอนเจออยู่ตอนนี้
โอ้อันนี้เจอ
โอ้น่วงน่วงน่วง
เรื่องของแปดปีตีความ
สิงหาคม
ตอนนี้กำลังมีคนหาทางออกอยู่
อืม
ใช่ไหม
คุณจำไม่ได้เหรอวันก่อนรายการเราเนี่ยเอามาออกบอกว่ามีคนบอกว่านายกเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินเพราะดำรงตำแหน่งต่อเนื่อง
อืม
ครับ
พอจู่ๆมามีคนมาบอกว่าไม่รู้แหละยื่นแล้วมึง อ่า
<laughs> ยื่นแล้วยื่นแล้ว
นี่นี่ก็มีคนกำลังหาทางออกอยู่
แอบไปยื่น
เห็นวิบากกรรมเหล่านี้คำถามแน่นอนทุกคนถามทุกคนถาม
อ่า คือ
ลุงตู่จะไปต่อหรือพอแค่นี้
ถ้าบอกว่าไป
ไม่ไปต่อ
ไม่ไปต่อนะแพ้แตก
อ่าตอนนี้
อนาคตของลุงตู่พลเอกประยุทธ์
ถ้าไปต่อไปกับพรรคพลังประชารัฐได้ไหม
ถามคำถามนี้ก่อน
ถ้าไปต่อกับพรรคพลังประชารัฐบอกเลยแพ้
ไปต่อกับพรรคการเมืองใหม่ที่กำลังเซตอยู่ตอนนี้
เป็นไปได้
ต้องรอดูผลเลือกตั้งพรุ่งนี้
เป็นไปได้ อ่า
ไม่ไปต่อหลังยุบสภาเลือกตั้ง
อันนี้คิดอยู่
อันนี้คิด คิดอยู่คิดอยู่
คิดอยู่คนเนี่ยเวลาจะลงจากหลังเสือเนี่ยคิดมากกลัวเสือกัด
นี่ผมว่านะ
ครับ
สิ่งที่คุณทำเนี่ยถูกต้องแล้วพี่วี
ครับ
ไปต่อหรือพอแค่นี้ ไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีลุงตู่อย่างเดียวดูท่านมองใครอ่ะ
มองนึกมองพี่มองพี่ใหญ่
มองลุงป้อม
สามปอเนี่ยเอาไง
เพราะฉะนั้นไปต่อหรือพอแค่นี้กำหนดด้วยตัวเองคงไม่ได้ฮะก็ต้องดูทั้งสามปอด้วยอย่างที่พี่โอพี่ช้างว่าว่าสุดท้ายแล้วลุงป้อมลุงป๊อกเนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้เหมือนกันนะครับ
เออ